กล้องอยู่ซ้ายบนน่ะไปเอากล้อง
กูเล็งตัวซ้ายอยู่
งั้นกูเล็งกล้องกูเล็งกล้อง เอานะ หนึ่งสอง เออสุดยอดว่ะช็อตนี้ เราทำตัวน่าสงสัย เอาเลยทุกคน คนละนัดพี่กับไอคิวอะ
ตัวไหนพี่
หรือว่ามันไปทางนู้นวะแจ็ค
นี่แบบ
เอาทางนู้นเหรอเอาขึ้นนี่เหรอ
ใช่ปะวะ
เออกูว่าใช่แหละ ปีนไปปีนไปปีนข้ามนี่ไป
นี่ไง
ทุกคนเราโดนหลอก
ไอ้เหี้ยแล้วมันบันไดขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
บันไดดักโจรแหละกูว่า ไอ้กด shift ค้างมันรูดลงได้นะ
เออ
กด shift กด shift ไม่ดีกด shift Los Santos International Airport ไปครับสนามบิน เราขึ้นทางไหนวะสนามบิน
ร้อยดิมอน
มันลอยมันยังไม่ได้สอนกูลอยเลยสัส จำได้มันลอยได้จริงเว้ยคันนี้ไม่ได้หลอกขายเชื่อผม ขึ้นทางนี้ได้วะ มึงคิดว่าไง
บันไดได้ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย หรือมันไต่ไปได้เลยวะ
โอ้ยโคตรเถื่อน
เฟลปะเนี่ย
ยายกดเอ็กไอ้เหี้ย
เอ้ย เย้
ไอ้เหี้ย มางงๆเลยไอ้เหี้ย
ออกไม่ได้เหรอ
ว่ามึงเอาล้อลงอยู่ เออ
Hack target ว่ะรอบนี้ hack เครื่องบินว่ะ
อ่ะเราจะบินไง อ้าว เอาละเออพี่จะบินยังไง
กดเองแล้วกด control พี่ control งัดขึ้น โอ้ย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 ระเบิดระเบิด
เฮ้ยไอ้เหี้ย สูงนะเว้ย หรือกูต้องยิง
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเครื่องบินตก
หลังจากเครื่องเป็นอะไรไปมีตั้งหลายเครื่อง
สัตว์เลย เหมือนมีใครทักอย่างมันทำอะไรกูแบบว่า
เฮ้ยไอ้
โอ้ยใคร
ไอคิว
โอ้ยิงพอยิง
เป็นอะไรตาย
ไม่ทำแฮกด้วยเหรอ
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
พี่แฮกไปก่อนได้ไหมอะ
อยู่ดีก็หล่น
ทำไมผมก็แฮกไม่ได้เหมือนกันวะ อ๋อแล้วแค่บินใกล้ๆพี่หลอดมันขึ้นอยู่ แฮกโปรเซสอะ เอ๊ะ ไอ้ดอกเมื่อกี้ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว พี่เบน
ไปละ
อย่าเพิ่งมอง
พี่โบกโลกแล้ว ไอ้คิวกูเก็บล้อกูเก็บล้อกูเก็บล้อ
มองอยู่ข้างล่าง
คอผมลง อะไรวะฟังครึ่งเดียวมันฟังหมดเลยวะมีตั้งหลายเครื่อง
คุยกันดีๆก็ได้พี่
โอ้
โดดโดดโดด เที่ยวอีกเหรอ เฮ้ยผมตก ไอ้คอสามลำนั่นคือเพื่อนเราปะ ระบบช่วยเหลือ
ไม่ใช่ไม่
เสร็จแล้วผมกันเจ
พี่ผมกำลังไปผมเพิ่งซ่อมเรือเสร็จไอ้ซ่อมรถเสร็จ
เออมันมีคนยิงฮอคน เฮ้ยเออยิงฮอแข่ง
9 100%แล้ว
เย่
ไป
พี่ โคตรสุด เฮ้ยกด F มันบูทแบบว่าพุ่งรถนี่หว่าทุกคน F ฟาน F ฟาน
ไหนว่าทำ
F ฟานอ่ะพี่ F อ่ะ
พลัง เห็นเจทำขึ้นแล้ว
เออ
ไม่ทำอะไร
พี่ต้องบุกเข้าไปขโมยโค้กออกมาให้หมด
ขโมยเลย
ส่วนผมยิง support จากข้างบน เฮ้ยจะตายเอาไอหมูไอหมูไอหมูหมูทำอะไรหมูเพื่อน
เหี้ยเอ้ย
เอา
อยู่ไหนบนรถ
ไอ้มึงขึ้นฝั่งเนี้ยเดี๋ยวมาหารถได้ เออเนี่ยอันเนี้ยจริงๆมันขับบนบกได้เว้ยเออไปยาวไปเพื่อนยาวไป ไอ้คันขาวๆข้างหน้าไม่เอานะ เดี๋ยวกูสอนเคมรถนะว่าเพื่อน สมมติว่ารถมึงโดนระเบิดนะ สมมติว่ารถมึงโดนระเบิดใช่ปะ
ตัวกูก็โดนระเบิดไอ้ห่า
รู้สึกเหมือนรถจะตกน้ำว่ะ หายละ เฮ้ยเหี้ยรถระเบิด เหี้ยรถระเบิด